กลุ่ม 5 ธุรกิจที่นอนแบรนด์ Solomon รายชื่อสมาชิกมีดังนี้ครับ 2001 ภัทรกรคองขุด 2005 สันติเทพวงจันทร์ 2013 กันวราเชื้อดีสืบ 2018 มณิตาเมธาโชติสกุล 2021 กิตินันท์แสงใจ 2024 อุตตานุชคำแก้ว 2027 อธิพงษ์โพจันทร์ 2040 สิริพัฒน์สอนสิงห์ทอง 2056 พัชรอรพ่วงทรัพย์ 2057 นัสราแสนสุข อาจารย์ผู้สอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุธาวรรณ จิรพันธ์ซาโต สวัสดีครับ วันนี้เรามา present ในเรื่องการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจบริษัทที่นอน Solomon กันครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของหัวข้อก่อนดีกว่านะครับหัวข้อเนี่ยมีด้วยกัน 9 หัวข้อนั่นเองครับโดยหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นภาพรวมของธุรกิจครับหัวข้อที่ 2 เป็นสภาพแวดล้อมระดับมหภาค PEST ครับหัวข้อที่ 3 เป็นสภาพแวดล้อมระดับอุตสาหกรรม 5F นั่นเองครับหัวข้อที่4เนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมภายในและห่วงโซ่คุณค่า value chain นั่นเองฮะหัวข้อที่5เนี่ยคือการประเมินทรัพยากรขององค์การครับหัวข้อที่ 6 คือการวิเคราะห์เชิงปริมาณครับหัวข้อที่ 7 คือทิศทางองค์กรครับ8ครับกลยุทธ์องค์กรและปิดท้ายด้วย 9 กลยุทธ์ธุรกิจนั่นเองฮะ ไป ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในบทที่ 1 ก่อนดีกว่านะครับบทที่ 1 ของเป็นภาพรวมของธุรกิจนั่นเองฮะภาพรวมของธุรกิจครับอย่างที่เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยที่สไลด์ขึ้นมาเนี่ยเป็นแผนผังองค์กรนั่นเองครับโดยบริษัท Solomon เนี่ยอันดับแรกเนี่ยอยู่บนสุดเนี่ยจะเป็นประธานบริษัทครับลงมาจะเป็นคณะกรรมการบริษัทฮะเลขานุการคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการการตรวจสอบและลงมาเนี่ยอย่างผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการกรรมการผู้จัดการผู้ตรวจสอบภายในฮะแล้วก็ผู้จัดการในส่วนของฝ่ายต่างๆนั่นเองครับมาฮะเรามาดูในการจดบริษัทของที่นอน Solomon กันหน่อยดีกว่านะครับพูดกันคร่าวๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าจดทะเบียนบริษัทเมื่อ 7 กันยายน 2560 ครับทุนจดทะเบียนเนี่ยประมาณ 1 ล้านนั่นเองฮะเนี่ยส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์และการบริการของบริษัทที่นอน Solomon เนี่ยจะเป็นผลิตที่นอนสำหรับโครงการครับหอพักโรงแรมรีสอร์ทครับรับออเดอร์เนี่ยผลิตที่นอนทุกขนาดเลยฮะโดยลูกค้าหลักเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานราชการครับโครงการเอกชนฮะแล้วก็สถานศึกษานั่นเองครับ ไป เราไปดูในบทที่ 2 กันนะครับบทที่2นี่จะเป็นสภาพแวดล้อมระดับมหภาคหรือ PEST นั่นเองครับมาดูตัว P กันก่อนเนาะตัว P เนี่ยคือปัจจัยทางการเมืองอย่าง political นั่นเองครับสามารถแบ่งเป็น 6 ประเด็นสำคัญได้ดังนี้ฮะ1ครับจะเป็นนโยบายภาษีครับจะมีภาษีนำเข้าวัตถุดิบฮะจะมีการปรับตัวฮะของภาษีนำเข้าเนี่ยอาจทำให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองฮะภาษีสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยก็จะเป็นการปรับภาษีสรรพสามิตนะครับหรือว่า VAT เนี่ยส่งผลต่อราคาการขายครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้อได้น้อยลงนั่นเองฮะกฎหมายและระเบียบและข้อบังคับครับผมมาตรฐานคุณภาพเนี่ยการปฏิบัติตามมาตรฐานคุณภาพเช่น ISO เนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าฮะสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าครับการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยช่วยรักษาเรื่องข้อได้เปรียบในการแข่งขันนั่นเองฮะเสถียรภาพทางการเมืองครับความเสี่ยงทางการเมืองเนี่ยเสถียรภาพที่ดีเนี่ยช่วยส่งเสริมการลงทุนและการขยายธุรกิจฮะความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายครับการเปลี่ยนแปลงรัฐเนี่ยอาจสร้างความเสี่ยงเช่นความล่าช้าในการจัดซื้อหรือจัดส่งนั่นเองฮะ ต่อมาครับมาดูในเรื่องของนโยบายการค้าระหว่างประเทศกันครับภาษีศุลกากรครับภาษีนำเข้าสูงครับทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นฮะต่อมาครับข้อตกลงการค้าเสรีฮะการค้าเสรีครับการลดภาษีนำเข้าเนี่ยเปิดโอกาสในการเข้าถึงตลาดครับและทำให้ราคาสินค้าเนี่ยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นฮะกฎหมายแรงงานครับสิทธิของคนงานเนี่ยการปฏิบัติตามกฎหมายช่วยคุ้มครองสิทธิของพนักงานนั่นเองฮะสภาพของการทำงานที่ดีของกฎหมายแรงงานเนี่ยจะเป็นสภาพการทำงานที่ดีช่วยลดอัตราการออกนะฮะเพิ่มความพึงพอใจให้กับพนักงานที่ทำอยู่นั่นเองครับความตระหนักถึงด้านสิ่งแวดล้อมครับข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกันนะการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเช่นการใช้วัสดุธรรมชาติครับสามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้และอาจได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในเรื่องของการผลิตสินค้าที่ยั่งยืนนั่นเองฮะ ปัจจัยทางเศรษฐกิจครับที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทที่นอน Solomon จะแบ่งเป็น 5 ข้อหลักดังนี้ฮะก็จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจครับอัตราเงินเฟ้อครับตลาดแรงงานฮะอัตราดอกเบี้ยครับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจครับและนี่ก็คือ 5 ข้อหลักของปัจจัยทางเศรษฐกิจครับต่อไปเนี่ยเรามาพูดในเรื่องของปัจจัยทางสังคมกันบ้างฮะก็จะมีในเรื่องของประชากรศาสตร์ครับพฤติการการบริโภคครับการเข้าถึงข้อมูลและการศึกษาออนไลน์ฮะเทรนด์และค่านิยมครับความต้องการที่นอนเฉพาะกลุ่มครับและนี่ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นปัจจัยทางสังคมครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูในเรื่องของปัจจัยทางเทคโนโลยีมั่งนะที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทที่นอน Solomon ครับก็จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับการเชื่อมต่อเทคโนโลยี smart นั่นเองฮะแล้วก็การใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ครับการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับและสุดท้ายเนี่ยการพัฒนาฟังก์ชันการบริการลูกค้าครับต่อมาครับมาพูดในเรื่องของอุปสรรคและโอกาสกันหน่อยดีกว่านะครับปัจจัยทางการเมืองเนี่ยอุปสรรคก็จะมีในเรื่องของกฎหมายครับความเสี่ยงในการละเมิดลิขสิทธิ์ครับความไม่แน่นอนทางการเมืองนะในส่วนของโอกาสเนี่ยก็จะมีข้อตกลงการค้าเสรีครับนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจครับอุปสรรคเนี่ยจะคือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอนนะโอกาสครับการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มความต้องการสินค้าเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยช่วยกระตุ้นการซื้อที่นอนที่พรีเมียมนั่นเองครับปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรมโอกาสคือความต้องการที่นอนสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายเช่นวัยรุ่นและก็ผู้สูงอายุนั่นเองฮะอุปสรรคครับอัตราการเกิดเนี่ยน้อยลงครับในหลายประเทศเนี่ยอาจกระทบต่อตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นเองครับแล้วก็พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงการบริโภคอย่างรวดเร็วนั่นเองฮะ ต่อไปครับเรามาพูดในเรื่องของสภาพแวดล้อมระดับอุตสาหกรรมกันหน่อยดีกว่าหรือ 5F นั่นเองฮะก็จะมี 5 ข้อด้วยกันฮะ1เนี่ยอำนาจต่อรองของผู้ค้าวัตถุดิบครับ2เนี่ยอำนาจต่อรองของผู้ซื้อนั่นเองฮะ3เนี่ยความเข้มข้นในการตลาดแข่งขันในอุตสาหกรรมครับ4ครับแรงกดดันจากสินค้าทดแทนฮะแล้วก็5ครับการคุกคามจากผู้เข้ามาใหม่นั่นเองฮะ ต่อไปครับบทที่4สภาพแวดล้อมภายในและห่วงโซ่คุณค่าฮะโหอันนี้ต้องบอกว่ามี 2 ข้อหลักๆด้วยกันครับก็จะมีกิจกรรมหลักนะฮะก็คือโลจิสติกขาเข้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบที่สำคัญครับการผลิตฮะการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการผลิตที่นอนครับนะแล้วก็โลจิสติกขาออกครับก็จะมีการจัดเก็บสินค้าในคลังควบคุมอุณหภูมิความชื้นนะพร้อมต่อการส่งนั่นเองฮะต่อไปครับการตลาดและการขายฮะก็จะมีการใช้กลยุทธ์ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นั่นเองครับ5ครับ การบริการหลังการขายครับก็คือ service หรือว่าการรับประกันการรับประกันคุณภาพของสินค้านะครับการตอบสนองต่อคำเรียกร้องและการซ่อมแซมนั่นเองฮะหัวข้อที่2ครับหัวข้อที่2หลักเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมการสนับสนุนนั่นเองค่ะก็จะมีโครงสร้างทางพื้นฐานของบริษัทครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างการจัดการที่มีความคล่องตัวนั่นเองฮะนะครับแล้วก็การบริหารทรัพยากรมนุษย์ครับก็จะมีการบริษัทเนี่ยมุ่งเน้นไปทางพัฒนาทักษะและความสามารถของพนักงานโดยตรงนั่นเองครับแล้วก็เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีครับการลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะจะช่วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สวยนั่นเองครับแล้วก็การจัดซื้อการจัดจ้างครับการเจรจาต่อรองซัพพลายเออร์เนี่ยเพื่อให้ได้วัตถุดิบที่เหมาะสมแล้วก็ในราคาที่ดีนั่นเองฮะ ต่อไปครับจะเป็นบทที่ 5 นั่นเองฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวเรื่องของตารางต่างๆนะครับอย่างที่เห็นเลยซ้ายมือจะเป็นตารางทรัพยากรที่มีตัวตนนั่นเองครับแล้วก็ 5.2 เนี่ยที่เห็นตารางขวามือเนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรที่ไม่มีตัวตนนั่นเองฮะต่อไปครับจะเป็นตารางที่ 4 แล้วก็ตารางงบแสดงฐานะการเงินนั่นเองฮะแล้วก็บทที่ 6 ครับการวิเคราะห์เชิงปริมาณครับก็ตารางเช่นเดิมก็จะมีในเรื่องของตารางการวิเคราะห์ปัจจัยภายในครับแล้วก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนเนาะคะแนนรวมนะครับปัจจัยภายนอกครับการประเมินก็จะมีโอกาสอุปสรรคนะครับแล้วก็จะมีคะแนนรวมให้เห็นอย่างตารางเนี่ยมาครับเรามาดูในเรื่องของสุดยอดนวัตกรรมหน่อยดีกว่านะครับจากการแข่งขันเนี่ยยังเห็นเลยว่าซ้ายมือล่างครับ Solomon เนี่ยได้คะแนนรวมถึง 3.80 นะครับก็คือเป็นอันดับ1นั่นเองฮะแล้วนี่ก็คือผลคะแนนของตารางคะแนนของผล นะครับการแข่งขันของที่นอน Solomon ครับก็คือคะแนนรวมอย่างที่บอกไปคือได้ 3.80 ครับต่อมาฮะก็คือ BCG ครับก็เป็นวัวเงินสด Cash Cow ครับภายใต้ตาราง BCG เนี่ยเนื่องจากบริษัทมีสินค้าหลากหลายนะครับบริษัทอย่างที่นอน Solomon เนี่ยสินค้าหลักเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเรื่องที่นอนเนาะนะครับในเรื่องของความนิยมเนี่ยก็ในตลาดที่เติบโตช้าเช่นอย่างไรก็ตามเนี่ยสร้างรายได้ที่มั่นคงแน่นอนฮะในเรื่องของการขายที่นอนอย่างที่บอกไปว่าในการสร้างรายได้ที่แน่นอนเนี่ยก็จะขายให้กลุ่มลูกค้าที่เคยซื้อหรือว่าบริโภคอยู่เป็นประจำนะครับในเรื่องของคุณภาพก็ต้องบอกเลยว่าเขาเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพตรงนี้อยู่แล้วนั่นเองฮะบทที่ 7 ครับทิศทางองค์กรครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเนี่ยก็จะมีทางด้านของลูกค้าครับซัพพลายเออร์ครับผู้จัดจำหน่ายครับคู่แข่งครับหน่วยรัฐบาลนะชุมชนครับแล้วก็นักลงทุนนั่นเองฮะผู้มีส่วนได้เสียภายในเนี่ยก็จะมีในเรื่องของผู้บริหารครับพนักงานฮะฝ่ายการผลิตครับฝ่ายการตลาดและการขายครับฝ่ายการเงินครับแล้วก็การจัดสรรฝ่ายทรัพยากรมนุษย์นั่นเองฮะ วิสัยทัศน์ครับบริษัทเนี่ยมุ่งเน้นการเติบโตแบบยั่งยืนครับแล้วก็มีสินค้าและการบริการเนี่ยผลิตที่นอนคุณภาพที่สูงนั่นเองครับการตลาดเนี่ยขยายไปทางออนไลน์หรือออฟไลน์นั่นเองครับความมุ่งมั่นขององค์กรเนี่ยมุ่งสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนั่นเองฮะการพัฒนายั่งยืนครับลดทรัพยากรธรรมชาติครับแล้วก็กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับใช้ จะบอกว่าใช้บรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้นั่นเองฮะการบริการที่ยอดเยี่ยมครับมีทีมงานพร้อมตอบสนองต่อลูกค้าอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเสมอนั่นเองครับภารกิจครับจะมีในเรื่องของขอบเขตการดำเนินงานครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือการผลิตการจัดจำหน่ายครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าให้บริการกับกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของครอบครัวนะครับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนั่นเองครับผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือการบริการหลักเนี่ยก็จะเป็นที่นอนครับหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเช่นฟองน้ำยางพาราหรือหมอนนั่นเองฮะสถานที่ดำเนินธุรกิจครับจัดจำหน่ายทั้งออนไลน์ครับแล้วก็ร้านค้าปลีกโดยเน้นการขยายสาขาในพื้นที่ที่มีความต้องการสูงนั่นเองฮะปรัชญาและแนวทางการบริหารครับก็มีมุ่งสร้างผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ วัตถุประสงค์เนี่ยบอกว่า Solomon เนี่ยมุ่งเน้นการผลิตผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพสูงครับรองรับสรีระและส่งเสริมสุขภาพการนอนนั่นเองฮะต่อไปครับเราไปดูในเรื่องของบทที่8กลยุทธ์องค์กรกันหน่อยดีกว่านะครับกลยุทธ์หลักในการแข่งขันนะครับ Solomon เนี่ยเน้นการเติบโตผ่านการขยายฐานลูกค้านะครับและยอดขายนะโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์ในการตลาดดิจิทัลนะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์สิ่งใหม่ๆที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ต่อมาการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดนั่นเองฮะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการผลิตนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับขยายช่องทางการจัดจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับอย่างเช่น TikTok Shopee Facebook นั่นเองฮะต่อไปครับบทสุดท้ายครับบทที่ 9 กลยุทธ์ของธุรกิจนั่นเองครับหรือว่าการปรับปรุงกิจกรรมย่อย 9 กิจกรรมนั่นเองครับก็จะมีเรื่องของการจัดซื้อครับการจัดการคลังสินค้าครับควบคุมคุณภาพนะฮะแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ครับการจัดการข้อมูลนะครับใช้ระบบ CRM หรือ ERP และ BI มาช่วยนั่นเองนะขนส่งภายในครับใช้ระบบอัตโนมัติครับการตลาดดิจิทัลครับการใช้ข้อมูลของลูกค้านะฮะวางกลยุทธ์การตลาดนะครับแล้วก็สนับสนุนลูกค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งแชทบอทหรือว่าระบบตอบรับนั่นเองแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือการบำรุงรักษาเครื่องจักรนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับสภาพแวดล้อมของบริษัทที่นอน Solomon นั่นเองครับขอบคุณครับ